สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเจอ ในเรื่องของ วิชาประวัติศาสตร์ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ต่อไป นะลูกนะ การที่เราเรียนเมื่อ คลิปวิดีโอที่ผ่านมาในเรื่องของหน่วยที่2พัฒนาการของภูมิภาคเอเชีย วันนี้เราจะต่อนะคะต่อจากคราวที่แล้วเราค้างอยู่กันอยู่ที่ ประเทศจีนนะคะวันนี้เราจะต่ออะไรนักเรียนเราดูกันเลยลูก สิ่งที่เราจะต้องต่อกันในเรื่องของพัฒนาด้านการเมืองการปกครอง ก็บอกว่าในอดีตเนี่ยจีนเรียกตัวตนเองว่า จุงกัว จุงกัวนะคะกวอไม่จัตวากัว ก็หมายถึงศูนย์กลางโลกที่มีอารยธรรม เป็นการปกครองสมัยในสมบูรณาญาสิทธิราชของจีน นะ ก็คือการที่มีอำนาจอยู่ที่ศูนย์กลางการปกครองก็คือการปกครองเนี่ยอยู่ที่ รัฐบาลนะคะอยู่ที่ส่วนกลางหมดเลยนะในเมืองหลวงคือส่วนกลางนะคะ แล้วก็จักรพรรดิจีนเนี่ยก็มีฐานะเป็นโอรสแห่งสวรรค์ นะคะ การปกครอง ตรงนี้นะคะก่อนที่จะมาเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ยก็บอกว่าเป็นการปกครองแบบราชวงศ์ เขาจะเริ่มต้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงมาเลย ขอโทษลูกเขาจะเริ่มต้นมาตั้งแต่เริ่มแรกนะคะเป็นราชวงศ์แล้วจะมาสิ้นสุดที่ ราชวงศ์ชิง นะคะจนถึง การสถาปนาเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนเลยในวันที่1ตุลาคม 2492 นะคะเขาจะ เริ่มต้นมานะพอมาถึง1ตุลาเนี่ยเป็นการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์แล้ว นะลูก พัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง ขุนนางจีนนะคะขุนนางจีนเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น3ประเภทก็คือฝ่ายพลเรือนฝ่ายทหารและฝ่ายตรวจสอบ ฝ่ายพลเรือนฝ่ายทหารฝ่ายตรวจสอบเนี่ยมาจากไหนไม่ได้มาจากการแต่งตั้ง ส่วน ไม่ใช่ส่วนใหญ่เลยล่ะคือทั้งหมดเลยเนี่ยนะลูกมาจากการสอบแข่งขันการสอบแข่งขันเนี่ยเราจะเรียกว่าการสอบจองหวน การสอบจองหวนเนี่ยเขาจะคัดสรรผู้ที่มีความรู้เนี่ยมาสอบแข่งขันกันแล้วเขาจะเอาคนที่เข้ารับราชการเนี่ย นะคะ มาเป็นขุนนางเนี่ยเอาเพียงคนที่สอบได้ที่หนึ่งเพียงคนเดียวเขาจะไม่มีสำรองอันดับหนึ่งสำรองอันดับสองเหมือนกับการสอบเหมือนของเราที่ผ่านๆมานะว่าได้ตัวสำรองรอถ้า มีตำแหน่งว่างเอาเรียกสำรองไปหรือว่าคนที่ได้เรียกไปแล้วที่สอบได้ไปเกิดลาออกหรือ เกิดเสียชีวิตหรืออะไรเนี่ยเรียกสำรองขึ้นมาเขาไม่เป็นแบบนั้นเขาเอาคนที่เก่งที่หนึ่งเลยคนเดียวไม่มีสำรอง ถ้าคนที่เก่งที่หนึ่งที่สอบได้คัดเลือกเข้าไปเนี่ยมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเขาก็จะเปิดสอบใหม่ นะคะเปิดสอบใหม่เลยนะลูกนะเขาจะไม่เอาสำรองเข้ามานี่การปกครองเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นมณฑลของเขาเนี่ยก็คือก็เหมือนกับ เหมือนมณฑลยูนนานอะไรพวกนี้คือเป็นมณฑลก็คือเป็นเมืองใหญ่ๆนะคะเขาจะมีข้าหลวงใหญ่เนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการแล้วก็ตรงต่อจักรพรรดิ ระดับต่ำสุดของเขาก็คือระดับอำเภอ นะเขาจะมีนายอำเภอในอำเภอของเขาเนี่ยมีบทบาทหน้าที่มากมายก่ายกองมีความสำคัญมากเลยเช่นทำหน้าที่เก็บภาษีอากรให้คำปรึกษาตัดสินคดีความรวมถึงควบคุมทหารท้องถิ่นแต่ของเราเนี่ยของไทยเราเนี่ยไม่แบบนั้นนะคะของเราเนี่ยระดับต่ำสุดเนี่ย นะคะก็คือ หมู่บ้านใช่ไหมคะเราจะมีผู้ใหญ่บ้านเนาะมีกำนันมีผู้ใหญ่บ้าน นะคะแล้วผู้ที่มีหน้าที่เก็บภาษีอากรของเราเนี่ยก็คือพวกกรมสรรพากรนะหรือพวกสรรพสามิตนะคะไม่ใช่ในอำเภอในอำเภอไม่มีสิทธิ์นะคะ แล้วก็ ตัดสินคดีความเนี่ยนะคะก็จะเป็นหน้าที่ของพวกศาลปกครอง ไม่ใช่ในอำเภอ เป็นศาลปกครองนะรวมถึงควบคุมการทหารเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของกลาโหม นะคะของกระทรวงกลาโหม แต่ของเขาเนี่ย นี่มากเลย นะนักเรียนดูนะคะนักเรียนดูภาพตัวอย่าง การสอบจองหวนของเขา นะคะเนี่ยเขาจะนั่ง อันนี้คือพวก เจ้าหน้าที่เนาะผู้ที่เป็นประธานใหญ่เขาจะนั่งอยู่แล้วพวกสอบเขาก็จะนั่งสอบอยู่ข้างล่าง นะคะเขาจะนั่งสอบอยู่แล้วเขาก็จะเนี่ยเสื้อเขียวๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นพวกเจ้าหน้าที่ นะคะแล้วพวกนี้คือพวกสอบ ของเขาเนี่ย เขาจะเอาคนที่หนึ่งคนที่ได้ที่หนึ่งเข้ามาเลยนะคนอื่นได้สองได้สามหมดสิทธิ์ตัดทิ้งไป นักเรียนมาดูต่อนะคะในพุทธศตวรรษที่ 24 ลัทธิจักรวรรดินิยมตะวันตกอันนี้เริ่มเข้ามามีบทบาทแผ่ขยายเข้ามาสู่ในเอเชียเข้ามาตอนไหนอันนี้เข้ามาตอนที่หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง นะคะตอนสงครามโลกครั้งที่สองเข้ามาเนี่ยนะคะมันอยู่ในภาวะที่ข้าวยากหมากแพง ข้าวยากหมากแพงผู้คนเนี่ยลำบากลำบนมากเลย ลำบากมาก นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ประชาชน แร้นแค้น ทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้แน่นอนเลยคือ เราก็รู้ๆกันอยู่นะลูกนะว่าหลังสงครามโลกเนี่ย นะคะเราจะต้องพัฒนาบ้านเมืองเราขนาดไหนโดยเฉพาะ จีนเนี่ย นะคะอยู่ในสภาวะที่แพ้สงครามฝิ่นเนาะแต่เดี๋ยวครูจะพูดถึงสงครามฝิ่นนะคะ พอหลังจากที่ จีนแร้นแค้นแล้วตะวันตกเข้ามาครอบงำเนี่ย ก็ทำให้เกิดความไม่พออกพอใจกับประชาชนกลุ่มหนึ่ง นะคะ กอบกับจีนพ่ายแพ้ต่ออังกฤษในสงครามฝิ่น ถึง2ครั้งเลยนะคะสงครามฝิ่นเนี่ยเกิดขึ้น2ครั้งนะโดยการนำของเจิ้งหัวเนี่ย สงครามฝิ่นเนี่ยสาเหตุคือเกิดจาก ประเทศอังกฤษหรือชาวอังกฤษเนี่ย เข้ามาในจีนแล้วนำฝิ่นมาขายให้กับคนจีนคนจีนใครทำมาหากินได้เท่าไหร่เงินทองไปตกอยู่กับการ ซื้อฝิ่นมาเสพหมด นะคะซื้อมาก็สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มชนกลุ่มหนึ่งนะคะที่ไม่พอใจก็ต้องการจะต่อต้านกับจีนเพราะว่า งมงายคือถูกฝิ่นครอบงำหมดเลยอ่ะ ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วได้เงินมา ซื้อฝิ่นจากชาวอังกฤษดูดหมดแล้วอังกฤษก็ร่ำรวยไปคนจีนก็ย่ำแย่ นะคะจนเกิดกลุ่มหนึ่งที่สร้างความไม่พอใจก็คือเจิ้งหัวนี่แหละเจิ้งหัวได้เป็นผู้นำทางทะเลเลยการรบกลางทะเลเลยนะคะสงครามฝิ่น2ครั้งแล้วก็พ่ายแพ้ นะคะพอพ่ายแพ้เกิดอะไรขึ้น ธรรมดาเลยเมื่อพ่ายแพ้คนฝ่ายแพ้ย่อมเสียเปรียบ นะคะจีนถูกบังคับให้เปิดเมืองท่า ไม่อยากเปิดก็ต้องเปิดเนาะเปิดเมืองท่า ชายทะเลนะเพื่อที่ตะวันตกจะได้เข้ามาค้าขายได้ เขตเช่าพิเศษ เนี่ยโดนจีนโดนอังกฤษครอบงำหมดเลย และ หนำซ้ำเลยนะลูกนะโดนเสียค่าปฏิกรรมสงคราม ค่าปฏิกรรมสงครามก็คือว่า ค่าใช้จ่ายที่ ประเทศ คู่สงครามผู้แพ้จะต้อง ชดใช้จ่ายให้กับประเทศที่ชนะก็คือจ่ายในเรื่องของค่าเสียหายนอกจากตัวเองย่ำแย่แล้ว ต้องไปรับผิดชอบให้เขาอีกอย่างเช่นอังกฤษกับจีนเนี่ย นะคะจีนเป็นฝ่ายแพ้สงครามเนี่ย จีนจะต้อง ไปชดใช้ค่าเสียหายให้กับประเทศอังกฤษไม่รู้ละว่าประเทศอังกฤษเนี่ยเสียหายขนาดไหนจีนต้องจ่ายหมดรวมทั้งต้องพัฒนาประเทศตัวเองอีก นะคะ หนักหนาสาหัสมากแสนสาหัสมากเลย ไม่พอนะคะยังสูญเสียอธิปไตยทางการศาลก็คือการเสียเปรียบด้านการศาล ถูกเอารัดเอาเปรียบตะวันตกนะเหมือนของเราก็ยังสูญเสียอธิปไตยให้กับตอนกับฝรั่งเศส นะคะของเราก็ยังเคยเสียเนาะ ในสนธิสัญญาอะไรของเราเรากับฝรั่งเศส นะครูฝากเป็นคำถามหนึ่งข้อ ไปค้นคว้ามาที่เราสูญเสียอธิปไตยทางการศาล ในสนธิสัญญาใดเอ่ย นะคะที่เราต้องสูญเสียให้เขา นะแล้วเดี๋ยวเราเรียนในชั่วโมงครูถามเลยครูไม่ลืม นะนอกจากสูญเสียอธิปไตยทางการศาลแล้วเรายัง เสียหายทางด้านเศรษฐกิจอีกเสียเปรียบ เขามากเลยสินค้าเขาจะมาขายเท่าไหร่เราก็ต้องยอมรับเขาเอาของเขามาขายราคาแพงขนาดไหน เราไม่มีทางที่จะสู้เขาได้เลย นะคะเขาบอกว่าการที่ต่างชาติเนี่ยเข้ามาย่ำยีเอาเปรียบจีนเนี่ยทำให้ชาวจีนเกิดการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะไม่มันจะต้องมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วทนไม่ได้ ทนไม่ได้ก็เกิดการเคลื่อนไหวถึงจะเป็นชนกลุ่มน้อยถึงจะมีพละกำลังอันน้อยนิดนะคะแต่เขาก็ ร่วมกันเนาะต่อต้านเพื่อล้มล้างผู้ปกครองที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ นะคะผู้ปกครองหรือผู้นำนั่นเองที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้และนำไปสู่การ ปฏิวัติเป็นประชาธิปไตย นะ พอมากลางพุทธศตวรรษที่ 25 ผู้นำในการปฏิวัติคือ ซุนยัตเซนหรือที่เราเรียกว่าดร.ซุนยัตเซน ดร.ซุนยัตเซนเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของพรรคก๊กมินตั๋งนะคะก๊กมินตั๋งก็คือผู้ฝักใฝ่ในประชาธิปไตยนะคะเนี่ยปฏิวัติไปสู่ประชาธิปไตย นะคะเขาบอกพยายามปฏิรูปอย่างไรหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองประสบความล้มเหลวทำให้ประเทศต้องแตกแยก นะพอมาดร.ซุนยัตเซนเนี่ยถึงแก่อสัญกรรมเนี่ยก็จะมีผู้นำขึ้นมาใหม่ก็คือเจียงไคเชก เจียงไคเชกก็พยายามนะพยายามจะเอาประชาธิปไตยเนี่ยไปต่อต้านกับลัทธิมาร์ก นะคะของเหมาเจ๋อตุงหรือที่เราเรียกว่าสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นั่นแหละผลสุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้สู้เขาไม่ได้จีนก็เลยอยู่ใต้การปกครองของ คอมมิวนิสต์นะคะสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะสู้เขาไม่ได้ จีนมีการปกครองในระบอบสังคมนิยมที่ครูพูดไปแล้ว นะคะว่าเราพ่ายแพ้เขานะคะเมื่อประชาธิปไตยพ่ายแพ้สังคมนิยมก็ต้องเข้ามาครอบงำในช่วงแรกเลยนะคะการตัดสินใจต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางการเมืองการปกครองการทหารหรือการต่างประเทศเนี่ยและรวมถึงเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย รวมศูนย์อยู่ที่พรรคคอมมิวนิสต์ ก็คือตามแนวคิดของเหมาเจ๋อตง นะคะเหมาเจ๋อตงนี่นะ แต่ต่อมาเนี่ยอันนี้ผู้นำเถ่าของคอมมิวนิสต์นะลูกนะที่สามารถเอาชนะประชาธิปไตยของเจียงไคเชกได้ นะคะ ต่อมาในยุคของเติ้งเสี่ยวผิง เติ้งเสี่ยวผิงนี่มีอำนาจมากมีความสามารถเยอะ นะคะก็ ใช้อำนาจบริหารโดยรวมอยู่ภายใต้การควบคุมของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ยิ่งเจริญเข้าไปใหญ่เลยนะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษนะที่เมืองเซินเจิ้นขึ้นมา ประเทศจีนเนี่ยเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะคะประเทศจีนนี่เจริญเลย นะคะนักเรียนดูภาพเขาบอกว่าเหมาเจ๋อตงประกาศจัดตั้ง สาธารณรัฐประชาชนจีน นะคะ ว่าวันที่เท่าไหร่ลูก1ตุลา2492ใช่ไหมคะ1ตุลา2492ที่ ชนะประชาธิปไตย นะคะแล้วเขาก็ปกครองมานะคะโดยที่ ไม่มีปัญหาใดๆแล้วก็ประเทศชาตินะประเทศจีนเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมากเลย ดูพัฒนาการด้านเศรษฐกิจ ของจีนนะคะ เขาบอกว่าโดยพื้นฐานของสังคมจีนแล้วเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจอยู่แล้วเพราะครูบอกว่าจีนเนี่ยเป็น อยู่ทางเอเชียตะวันออกเจริญรุ่งเรืองเพราะมีแม่น้ำสายสำคัญแม่น้ำที่ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ถึง3สายด้วยกันนะเขาบอกก็เลยมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจชาวจีนจึงเชื่อว่าดินแดนของตนคือศูนย์กลางของโลกที่เจริญรุ่งเรืองไม่จำเป็นต้องพึ่งสินค้าต่างชาติเห็นไหมคะ เขาคิดว่าเขาอยู่ได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งต่างชาติเลย นะคะต่างชาติซะอีกที่ต้อง กลับมาพึ่งเขา ไม่จำเป็นต่างชาติไม่เป็นเขาสามารถจะบริหารในเรื่องของเศรษฐกิจของเขาได้เขาสามารถทำให้ประเทศเขาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองได้ นะคะไม่ต้องเป็นต้องพึ่ง แต่ มันก็ไม่ได้สักทีเดียวเนอะเขาก็ยังมีเส้นทางการค้ากับภายนอกก็แต่ยังมีเส้นทางการค้ากับต่างประเทศของจีน ก็ยังมีอีก นะคะแต่เราก็ไม่ทราบนะว่าเขาค้าขาย สินค้าประเภทใดกันใคร พอจะเดาออก นะคะลองคิดในใจสิคะครูจะบอกให้เลยว่าสินค้าที่เขาค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยก็เป็นพวกอาวุธสงคราม นะคะพวกดินปืนพวกกระสุนพวกปืนอะไรต่างๆนะพวกอาวุธสงครามนั่นแหละนะที่จะนำมาประกอบเป็นอาวุธสงครามได้เป็นระเบิดเป็นอะไรเงี้ยนะเขาก็สะสมมานานแล้ว นะคะ เขาเรียกว่าเส้นทางการค้า ทางบกและเส้นทางการค้าทางทะเล เส้นทางการค้าทางบกเนี่ยหรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งที่นักเรียนเคยได้ยินไหมลูกว่า เส้นทางสายแพรไหม นะครับเส้นทางสายแพรไหมเนี่ยเป็นเส้นทางที่ทำการค้าภายนอก นะคะยังติดต่อกับโลกภายนอกได้อีกนะคะส่วนเส้นทางการค้าทางทะเล เส้นทางการค้าทางทะเลเนี่ยตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งหรือซองเนี่ยนะคะ สามารถต่อเรือสำเภาขนาดใหญ่เนี่ยจีนเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเจ้าพ่อแห่ง เรือสำเภานะแห่งการค้าขายเลยทีเดียวก็สมัยราชวงศ์ซ่งเนี่ยก็สามารถต่อเรือสำเภาขนาดใหญ่และได้พัฒนาการค้าทางทะเลกับ เกาหลีเห็นไหมคะเริ่มออกกันนะเกาหลีญี่ปุ่นและอาณาจักรต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นอินเดีย ลงมาถึงอินเดียแล้วไม่หยุดแค่นั้นเนาะตลอดจนตะวันออกกลาง เริ่มขยายไปทั่วแล้วนะ และต่อมาในสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ย มีนโยบายขยายทางการค้ากว้างขวางขึ้นราชวงศ์หมิงนะนักเรียนจำไว้ด้วยนะลูกนะ นโยบายการค้าที่ทางทะเลอย่างกว้างขวางนี่คือในสมัยราชวงศ์หมิงนะจนต้องส่งกองเรือสำรวจทางทะเลเนี่ยภายใต้การนำของเจิ้งเหอ ได้ยินอีกรอบหนึ่งแล้วอีกครั้งแล้วเจิ้งเหอคือใครเจิ้งเหอก็คือผู้นำทางทะเลที่ทำการสู้รบในสงครามฝิ่นกับอังกฤษนะคะเจิ้งหัวนี่ผู้มีความเชี่ยวชาญนะคะมีความเชี่ยวชาญทางทะเลเลยนะคะภายใต้การนำของเจิ้งเหอเดินทางไปไกลถึง ฝั่งแอฟริกาตะวันออกอันนี้เขาพัฒนาไปเยอะมากเลยนะคะไปไกลเลยทีเดียว ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 22 ย้อนไปเนาะก็คือ หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2นั่นแหละ นะคะพ่อค้าชาวยุโรปเข้ามาค้าขายกับจีนโดยตรง อังกฤษนำฝิ่นมาขายอันนี้ก็คือที่เกิดสงครามฝิ่นนั่นแหละนะคะ ในศตวรรษที่ 22 เนาะ ทำกำไรอย่างมากมายมหาศาลเหมือนที่ครูอธิบายให้นักเรียนฟังไปแล้ว นะคะทำกำไรอย่างมากมายเลยนะคะแล้วก็นำฝิ่นเนี่ย มาขายในจีนโอ้โหได้ผลกำไรเยอะมากคนจีนก็ย่ำแย่รัฐบาลจีนพอใจไหม ไม่พอใจประกาศมีการห้ามค้าฝิ่น นะคะแล้วตัดสินใจจะปราบฝิ่นปราบได้ไหมไปทะเลาะกับอังกฤษลูกประเทศมหาอำนาจ นะคะเมื่อต่อต้านก็เป็นเหตุให้เกิดสงครามฝิ่นกับอังกฤษ เกิดอะไรขึ้น จีนแพ้สงคราม2ครั้งเลยนะลูก2ครั้งเลย ตั้งแต่ปลายราชวงศ์ชิง จนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย ประชาชนจีนได้รับความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นจากภัยธรรมชาติ หรือความล้มเหลวในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจการปกครองของรัฐบาลจีนเนี่ย นะคะเขาบอกรัฐบาลจีนได้นำระบบแบบคอมมิวนิสต์หรือระบบคอมมูนนะของเหมาเจ๋อตุงนะคะของเหมาเจ๋อตุงเข้ามาช่วยนะคะแล้วก็ใช้แก้ปัญหาทางเศรษฐกิจที่มีความอดอยากและขาดแคลนอย่างมาก ลำบากตอนนี้จีนกำลังเจอความลำบากนะเขาก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาว่าตรงไหนดีก็เอาเข้ามาเอามาบริหารเอามาจัดการให้เรียบร้อย พัฒนาด้านสังคม สังคมจีนเป็นสังคมขนาดใหญ่ แน่นอนจีนใหญ่มีประชากรมากที่สุดในโลกด้วย นะคะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในตระกูลเชื้อสายของราชวงศ์ฮั่น อาชีพก็คือเกษตรกรรม นะคะก็จะมีอุตสาหกรรมบ้างนะแล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรพาณิชยกรรมก็มีเพราะว่าจีนค้าขายเป็นค้าขายเก่ง นะคะแล้วส่วนหนึ่งก็ไปเป็นแรงงาน ในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็รับจ้างทั่วไปก็มี นะคะเขาขยันนะเขาสู้งาน จีนมีความก้าวหน้าด้านภูมิปัญญาก็คือมีความคิดจากธรรมชาติของเขาจากสภาพแวดล้อมแล้วเขาก็นำลักษณะเด่นเอกลักษณ์ของเขานี่แหละมาทำเป็นภูมิปัญญาและได้สร้างอารยธรรม ที่ ดีงามอารยธรรมที่ หลายๆประเทศได้นำเอาไป ปฏิบัตินะคะนำไปเป็นแบบอย่างเนี่ยเขาบอกว่าได้สร้างมาหลายพันปีแล้ว นะคะก็ประมาณถึง 3,000 ถึง 4,000 ปีเลยนะลูกนะ รวมทั้งด้านปรัชญาศาสนาศิลปกรรมเห็นไหมเขาก็มีทุกด้านการผลิตตัวอักษรเนี่ย และก็จีนเนี่ยนะคะนอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยก็เป็นสังคมที่ยึดมั่นในคำสอนของลัทธิขงจื๊อ ลัทธิขงจื๊อสอนว่าอย่างไร สอนว่าไม่ให้เชื่อ ในโลกอนาคตเพราะบอกว่าโลกอนาคตนั้นยังมาไม่ถึงแต่ ให้เชื่อในโลกปัจจุบันและทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคนจีนเขาคิดแบบนั้นเนาะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเดี๋ยวอนาคตจะดีเอง เน้นในเรื่องหลักคุณธรรมการเคารพผู้อาวุโสและยึดจารีตประเพณีดั้งเดิม นะคะนักเรียนคะ ในการนำเสนอคลิปวิดีโอในครั้งนี้นะคะคุณครูหน่อยขอจบ ในเรื่องของ จีนหรือประเทศจีนไว้เพียงเท่านี้นะคะในคลิปวิดีโอต่อไปเราจะไปเรียนในเรื่องของประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งเป็นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกของเราเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอฝากว่าให้นักเรียนไปอ่านในหนังสือประวัติศาสตร์ของเรานะคะของชั้นม.2 เนี่ยให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอไปแล้วนักเรียนก็อ่านไปด้วยหรืออ่านทบทวนนะคะนักเรียนจะมีความเข้าใจ มากขึ้นส่วนแบบฝึกหัดนะคะเรายังไม่จบ ตะวันออกนะเพราะนั้นเราก็ยังทำไม่ได้ นะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยถ้าจบตะวันออกคุณครูก็จะให้แบบฝึกหัดท้ายบทเพราะฉะนั้นวันนี้ขอจบการนำเสนอ ประวัติศาสตร์จีนเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป นะคะสวัสดีค่ะนักเรียน